สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่1 พฤศจิกาแล้วนะคะทุกคน เดือน 11 แล้ว 12 ก็สิ้นปีเนาะแป๊บๆวันเวลามันผ่านไปไวจริงๆนะทุกคนนะ สบายดีกันไหมวันนี้ออกกำลังกายแล้วนะคะ ออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวช่วงค่ำๆอาจจะออกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อนวันนี้มาซื้อของค่ะมาซื้อของใส่บาตรตอนเช้า ก็ซื้ออาหารสำเร็จไปเลยเนาะ แล้วก็แช่ตู้ไว้นะคะ ตอนเช้าก็มาอุ่น ก็ใส่บาตรทุกวันค่ะอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ ชีวิตเราบั้นปลายแล้วค่ะบั้นปลายชีวิตแล้วอยากทำอะไรก็ทำค่ะทำบุญบ้างทำทานบ้าง อยากทำอะไรก็ทำมันแหละค่ะชีวิตนี้มันก็เป็นของเราอะเนาะ บั้นปลายชีวิตแล้วอะ อยากไปเที่ยวไหนก็จะไปล่ะนะ เมื่อ วันที่30เนาะวันที่30ไปโรงพยาบาลศิริราชมานะก็ไขมันขึ้นค่ะโอ้ยขึ้นหมอสั่งห้าม นะห้ามรับประทานของมันๆอีกแล้วต้องควบคุมอาหารให้ดีลดน้ำหนักลงอีกประมาณ1.5 โลนะ เดี๋ยวก็ว่าจะให้ลดภายใน1 เดือนนี้จะออกกำลังมากๆแล้วก็ เปิดแอโรบิกเลยตอนนี้ต้องเต้นแอโรบิกแล้วทุกทีโยคะเนาะมันเบาไปน้ำหนักไม่ลงค่ะต้องแอโรบิกเลย เดินก็จะเดินได้อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ส้นเท้าเริ่มหายเจ็บแล้วอะเนาะมันเป็นที่เอ็นน่ะเอ็นข้อเท้ามันอักเสบอะค่ะ แต่ก็รักษาแล้วนะ ไปเวฟมาด้วยนะเขาเรียก shock wave กายบำบัดนะคะประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย4 ครั้งอะ4 ครั้ง 4 ครั้งอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง ก็ หายแล้วล่ะแต่ว่าหายก็หายแต่มันก็ยังขัดอีกนิดนึงนะคะอยู่ที่การบริหารร่างกายด้วยค่ะเราต้องบริหารส่วนเอ็นร้อยหวายให้ดีให้ตึงให้น่องตึงอะค่ะให้น่องตึง ก็ไป โรงพยาบาลศิริราชมา ก็เจอคนหลากหลายค่ะโอ้ยเด็กอายุ17แล้วแต่ตัวเหมือนคนอายุ 8 ขวบ 9 ขวบ ไม่ยอมโต เขาบอกว่าเป็นไอ้เนี่ยภูมิคุ้มกันนะคะเกี่ยวกับ DNA อ่ะ DNA ไม่เจริญเติบโตอะค่ะ เด็กอายุ 17-18 แล้วนะ แต่สมองดีเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าร่างกายไม่เจริญเนี่ยร่างกายเขาไม่ยอมโตค่ะ เป็นเด็ก สมองดี นะ ดีนะที่แม่เป็นครูอ่ะเบิกได้ เขาก็เล่าให้ฟังอะนะ ว่า ก็ไม่ยังตอนแรกยังไม่รู้หรอกว่าเป็นน่ะ จนมาโตๆเอ๊ะไม่ยอมโตอ่ะก็เลยไปตรวจถึงจะเจอ แต่ความจริงนะของแบบนี้น่าจะรู้ตั้งแต่แรกเกิดแล้วเนาะ อาจจะเป็นภูมิคุ้มกัน ไม่ดีอะค่ะ เขาเรียก สายพันธุ์น่ะ DNA ไม่เจริญเติบโตอะค่ะ ก็เป็นได้กันทั้งนั้นแหละโรคภัยไข้เจ็บไม่ต้องไปตกใจใจเสาะกับมันนะ ไม่ต้องใจเสาะนะคะ เผื่อผลตรวจเลือดออกมาเลือดจางอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวแล้วค่ะ เขาก็มีวิธีรักษาแต่เนิ่นๆเนาะ เรารู้ว่าเรา ตรวจเลือดมาปั๊บเจอว่าเป็นไขมันสูงก็กินยาไปนะคะก็ปกติดีค่ะ ก็กินมาเรื่อยแหละแต่ก็ต้องระวังนะคะ ระวังเขาเรียกระวังเป็นโรคหลอดเลือดนะคะก็จะทำให้ เป็นไอ้นี่ได้ เขาเรียกว่า เส้นสมองตีบอะค่ะอันนี้อันตรายมากเลยนะ แต่เราไม่มีความดันก็โอเคนะ มันก็เป็นผลพวงเหมือนกันนะคะการกินยามากๆยาไขมันนี่ ก็ จะได้รับ ผลกระทบก็คือจะเป็นในเขาเรียกว่าตะคริวอะค่ะจะเป็นตะคริวเนาะ ถ้านิดหน่อยนิดหน่อยเป็นไม่มากนะ เป็นบางครั้งถ้าเราผิดท่าผิดทางอ่ะ อย่างนั้นแหละแล้วก็ระวังเรื่องหัวใจค่ะเรื่องโรคหัวใจ เรื่องโรคหัวใจก็ ทำให้ หลอดเลือดหัวใจตีบได้เหมือนกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีคุณและโทษอะเนาะการกินยามากๆก็เป็นโรคไตได้อย่างเช่นกินยาเกี่ยวกับ ลดการอักเสบหรือว่าแก้ปวดบ่อยๆเนี่ยค่ะมันจะทำให้ไตเสื่อมเร็วนะคะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะเวลาเป็นก็รักษาไปตามนั้นแหละค่ะ อย่าไปท้อถอยอย่าไปท้อกับ ร่างกายนะ ออกกำลังกายบ่อยๆค่ะสู้ไปค่ะสู้ไป อย่าไปท้อถอยนะบางคนนี่กลัว ไม่ต้องกลัวค่ะเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดานะ เกิดแก่เจ็บตายนะคะ นี่แหละก็จะเล่าให้ฟังแบบนี้เนาะ ก็ เจออะไรหลายๆอย่างนะที่ไปมา เจอ ได้ช่วยคนด้วยนะช่วยคนที่รถมันไหลอะค่ะรถลากรถเขาเรียกรถนั่งอะ รถนั่งอะ คนไปนั่ง แบบเทอะพื้นมันเทอยู่อะรถมันก็เลื่อนเลยค่ะโอ้โหดีเราไปช่วยจับทันนะไม่งั้น ทั้งคนทั้งรถหงายกระเด็นแน่เลยอ่ะ เราได้ทำความดี <laughs> ช่วยเหลือคนไว้ได้นะ เนี่ยแหละค่ะ ก็ การรถเข็นบางทีเราต้องดูเวลาจอดอ่ะก็ต้องล็อกขามันเนาะ เราต้องล็อกขามันนะทุกคน เวลาไปเข็นให้ใครเขาเนี่ยต้องรู้จักล็อกขานะขารถอะล็อกล้อล็อกล้อ ไม่ล็อกไม่ได้แหละมัน ไหลได้จริงๆนะแล้วโอ้โห คนนั้นนะอ้วนด้วยแหละอ้วนแบบอ้วนเลยแหละ อ้วนแบบเต็มรถเลยอ่ะถ้ารถล้มไปนี่คงจะเจ็บอย่างมากเลยดีเราไปช่วยทันเวลา <laughs> ความดีนะทำความดีทำความดี ก็ โม้ไปโม้มานี่8 นาทีแล้วเดี๋ยวจะขอยุติคลิปเพียงแค่นี้นะท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะทำสิ่งใดก็ต้องใช้ความอดทนพยายามค่ะ อดทนอดกลั้นนะมันก็จะสำเร็จ เองแหละเนาะ ขอให้มีความสุขค่ะสวัสดี